สวัสดีค่ะมากินข้าวกับยายนะคะ วันนี้ส้มตำ ตำบักฮุง ดอกแคป่า มะเขือพวง อันนี้ผักอะไรเนาะเนี่ย อืม นี่ ห่อข้าวมาจากบ้าน <laughs> กินข้าวอยู่ <laughs> ไส้กรอก มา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 กินข้าวกับยายค่ะ เพื่อนเพื่อนส้มตำอร่อยอร่อยนะคะ มาแม่หลิว
เอากิน
เอาบ่บ่แม่น จะได้ตัวเบิ่งตัวกิน
บ่
เอาเอาแต่มือแหม
บ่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 
<laughs> โอ้ยเนาะ เอาแว่นออกก่อน อืม ผักหลายๆนี่ ลาวโอ้โหย มือลุยเลย ถ้าบ่ใส่มือก็บ่แซ่บเด้บัดนี้
ไปกวาดเงื่อนถูเงื่อนลูกค้าก็เลยมา
อืม ผัก อืม แซ่บ
ตำไข่
อืม ผักกรอบๆ พี่คิดว่าโตเพิ่งสับกำลังสิสับ
ไม่สนใจเขาสนใจขนมสิ
พริก อืมอร่อย แซ่บแห้ง
โอ้ย กินซ้อนมันแซ่บเว้ย อย่ามา
เอามือมันจังแซ่บ
อย่ามาคนเด้
อืม
เสียงขนมก็เหนียวดีดี
กินข้าวบ้านๆ อร่อยๆกับยายนะคะ อืมบักแข่งก็แซ่บๆ
แซ่บไปกิน
ปุ่นคุยยังสั่น
นี่มาออกเข้าปากเด้
บ่เอา
อืม
จะคำเนี่ย โอ้ยเนาะ โอ้ยเนาะหยิบกระบติด อืม
แม่บอก
ส้มตำต้องกินหลายคนมันจังแซ่บเนาะ
อืม
อืมแซ่บแซ่บ
ผู้เดียวก็แซ่บ
อ่ะยายมากิน ยายขอตัวกินข้าวก่อนนะคะส้มตำอร่อยอร่อยขอบคุณทุกการรับชมนะคะ กินส้มตำกับยายนะคะ ร้อนๆอร่อยอร่อยสวัสดีค่ะ